รับบทเป็นเอลลี่ แซดเลอร์ในหนังเรื่อง Jurassic Park สาม หนังเรื่อง Raptor ปี สองพันหนึ่ง Tyrannosaurus Rex ปี สองพันหก และ Dinosaur Island ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับหนังเรื่อง Carnosaur มีเพียงแค่หุ่นกับทีมงานเบื้องหลังเท่านั้นที่เป็นทีมเดียวกัน สี่ ในหนังเรื่อง Carnosaur ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เราได้เห็นไดโนเสาร์แค่สองชนิดก็คือ T-Rex และไดโนนิคัส แต่จริงๆแล้วในต้นฉบับนิยายของจอห์น เบอร์เนสที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นั้นมีไดโนเสาร์มากกว่าหนังถึง แปด ชนิด และมีสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลอีกหนึ่งชนิด พวกกินเนื้อ หก ชนิด ได้แก่ ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ไดโนนิคัส เมกาโลซอรัส ทาโบซาซอรัส ไดโลโฟซาซอรัส อาร์เทสไปเนส และพวกกินพืชสองชนิด บราคิโอซอรัส สโคโลซาซอรัส และสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์อีกหนึ่งชนิด ก็คือเพรซิโอซอรัส แต่ที่ในหนังเราได้เห็นแค่สองชนิด ก็คงเป็นเพราะงบประมาณและการถ่ายทำในยุคนั้น หรือไม่ก็ผู้กำกับเห็นว่าเจ้าทีเร็กซ์กับไดโนนิคัสกำลังดังในช่วงนั้น เลยหยิบเอามาใช้แค่สองชนิดนี้